คิดว่านี่คืออะไร
โคมไฟ
ไม่ใช่
หินพลังงาน
ยัง
ลำโพง
ไม่ใช่ เฉลยเลยดีกว่า ไม่เสียเวลา นี่คือ router งงกันดิ สวยป่ะ
ว้าว
มันเป็น router ที่ต้องบอกว่ามันซ่อนเสาอากาศไว้ ปกติ router ที่เราเห็นเนี่ยเราจะคุ้นเคยกับเสาอากาศเยอะๆใช่ไหม ซึ่งมันไม่สวย มันตั้งโชว์ไม่ได้ แต่นี่คือ router ที่เขาบอกว่ามันสวยที่สุดในวงการก็ว่าได้ มันสามารถเอามาตั้งโชว์ได้ เป็นเครื่องประดับ เป็นเฟอร์นิเจอร์ เป็นสินค้าที่ luxury ชิ้นหนึ่งในบ้าน เรากำลังพูดถึง Huawei WiFi Mesh X3 Pro รุ่นนี้นะครับ สามารถรองรับ device ได้มากสูงสุดถึง 128 device ถ้าคุณมี Smart Home IoT อุปกรณ์ต่างๆในบ้าน หรือว่าอยู่กับหลายคนเนี่ย เครื่องนี้เอาอยู่สบายๆ ตัวดีไซน์เขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากตัวยอดภูเขานะครับ ในช่วงเวลาที่มันสวยที่สุด ก็คือตัว Golden Mountain Glow มันจะมีสีของพระอาทิตย์ที่ส่องกระทบตัวยอดภูเขานะ แล้วก็ช่วงที่เป็นหิมะตก มันก็จะมีแสงที่เป็นสีขาวที่มันดูสว่างดูสวยนะครับ ซึ่งตัวสีตรงนี้มันสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามเวลาตามสภาพอากาศนะ หรือเราจะตั้งเองก็ได้ จะเปิดปิดเองก็ได้นะครับ คำถามก็คือถ้านี่คือ router แล้วเสาสัญญาณเขาอยู่ตรงไหน มันซ่อนอยู่ในตัวภูเขาครับ นับว่าเป็นครั้งแรกของอุตสาหกรรม router เลยก็ว่าได้ ที่สามารถสร้างเสาสัญญาณที่โปร่งแสงอย่างนี้ และซ่อนอยู่ในตัวภูเขาที่มันใสอย่างนี้ได้นะครับ โดยเขาซ่อนตัวเสาสัญญาณ 2.4 กิกะเฮิรตซ์ไว้ 2 เสาในนี้ แล้วก็ 5 กิกะเฮิรตซ์ไว้อีก 4 เสา นั่นทำให้ในแง่ของคุณสมบัติ คุณภาพหรือการครอบคลุมของเขานะ ไม่แพ้ router ทั่วไปเลยนะ แต่ว่าได้มากกว่าคือความสวยงาม ภายใต้ดีไซน์ที่มันสวยงามอย่างนี้นะครับ มันคือ Wi-Fi 7 3.6 Gigabit Dual Band และก็มีเทคโนโลยีหลักๆ ครบทุกอันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น MLO Multi RU 4K QAM ในเซตที่ผมใช้งานนะครับ จะมีอยู่ 2 ตัวครับ คือเป็นตัว Master ตัวหลักที่เราเห็นอยู่นะครับ กับอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัว Extender เป็นตัวขยายสัญญาณนะครับ ซึ่งตัว Master เนี่ยจะมีพอร์ตอยู่ 2 อันครับ เป็นพอร์ต 2.5 กิกะบิตนะครับ ส่วนตัว Extender จะเป็นพอร์ต 1 กิกะบิต และที่สำคัญนะครับ router ตัวนี้เนี่ยมันสามารถจัดการการ handover ระหว่าง node ได้ดีมากๆ latency มันต่ำมากครับ ซึ่งปกติแล้วเวลาที่เราจะสลับกันระหว่าง node แต่ละตัวก็คือตัว Master ไป Extender อะไรอย่างเงี้ย มันจะมีระยะเวลาที่เขาสลับกันใช่ไหมว่ามือถือเขาเนี่ยจะจับที่ตัวแรกหรือตัวที่ 2 แต่อันเนี้ยมันจะย่นเวลาตรงนี้ลงมาทำให้เวลาที่คุณเดินสลับ node ในบ้านหรือขึ้นลงระหว่างชั้นเนี่ยมันเปลี่ยนสัญญาณได้เร็วขึ้น แล้วก็มีช่วงที่ loss สัญญาณน้อยลง หมายความว่าสัญญาณมันจะต่อเนื่องมากขึ้น ถ้าคุณโหลดหรือใช้อะไรอยู่เนี่ย มันแทบจะไม่เห็นความต่างหรือการสะดุดของเน็ตเลยนะครับ อย่างที่ผมอยู่ตอนเนี้ยมันเป็น Home Office 3 ชั้นครับ และก็ผนัง Precast ซึ่งมันเป็นโจทย์ยากมากๆ ทุกคนรู้อยู่แล้วว่า Precast ผนังมันหนามาก สัญญาณมันเจาะทะลุทะลวงได้ยากมาก และพอมันเป็น Home Office ที่เรียกง่ายๆว่าเป็นทาวน์โฮมอะครับ อยู่ติดกันหลายๆอัน หลายๆหลังเนี่ย สัญญาณของแต่ละบ้านเนี่ยมันจะตีกัน เพราะว่าทุกบ้านเนี่ยก็พยายามส่งสัญญาณให้ตัวเองดีที่สุด สัญญาณแรงที่สุดใช่ไหมครับ ฉะนั้นมันก็เกิดการกวนกันของช่องสัญญาณ แต่ตัวนี้เอาอยู่ครับ พื้นที่ในการครอบคลุม Wi-Fi ของ router รุ่นนี้นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 100 ตารางเมตร ถึง 120 ตารางเมตรนะครับ ฉะนั้นถ้าเทียบกับคอนโดเนี่ย คอนโดส่วนใหญ่ที่เราซื้ออยู่กันเนี่ย ก็อยู่ที่ประมาณ 30 ถึง 40 ตารางเมตรใช่ไหมครับ หรือใหญ่หน่อยอาจจะไปที่ 60 หรือ 80 ตารางเมตร ซึ่ง router ตัวนี้ตัวเดียวเอาอยู่ แต่ถ้าเรามีห้องที่ใหญ่กว่านั้น หรือบ้านที่ใหญ่กว่านั้น เราก็สามารถซื้อตัว extender มาต่อเสริมได้นะครับ มันก็จะมี area cover ไปถึงประมาณ 150 ตารางเมตร หรือถ้ามองว่าบ้านเราใหญ่กว่านั้นอีกไม่พออีก เราก็สามารถซื้อตัว master หลายๆชิ้นก็ได้ เพราะ 1 ตัวมันครอบคลุมประมาณ 100 ตารางเมตร ถ้าบ้านคุณมีขนาดกว้าง 300 ตารางเมตร ก็ซื้อใส่ไปเลย3ตัว แต่ทีนี้บ้านคนส่วนใหญ่อะครับ มักจะเป็นแนวดิ่งมากกว่าแนวราบใช่ไหมครับ เรามักจะอยู่บ้าน 2 ชั้นหรือ 3 ชั้นกัน หรืออาจจะไปถึง 4-5 ชั้นนะครับ ซึ่งการติดตั้ง router ที่มันเป็น mesh อย่างเงี้ย ข้อดีคือเราสามารถเอามันไปวางกระจายในแต่ละชั้นได้ อย่างอันเนี้ยผมวางตัว master ไว้ที่ชั้น 2 นะครับ และชั้น 1 ผมวางตัว extender ไว้ มันก็สามารถใช้งานได้ครอบคลุมนะครับ ต้องบอกก่อนว่า Home Office ของผมอะถ้าเอาทั้งหมดพื้นที่เลยเนี่ย มันจะอยู่ที่ประมาณ 180 ตารางเมตรนะครับ นับเฉพาะในตัวบ้านก็อยู่ที่ประมาณสัก 150 ตารางเมตรนะครับ ตีกลมๆว่าชั้นละ 50 ตารางเมตรนะ ผมใช้ 2 ตัวเนี้ยเอาอยู่สบายๆเลย ซึ่งเอาจริงๆนะ ใช้แค่ master ตัวเดียวอะตั้งไว้ชั้น 2 cover เอาอยู่ทั้งบ้านแล้ว เพียงแต่ว่าพอตั้งตัว extender ไว้ชั้น1อะ มันก็ช่วยแบ่งเบาภาระไปได้ และที่ผมชอบมากเลยนะครับ คือการติดตั้งและการตั้งค่ามันง่ายมากครับ แค่คุณโหลดแอปที่ชื่อว่า AI Life ของ Huawei มาติดตั้ง มีทั้งบน Android และ iOS นะครับ แล้วก็ทำตามขั้นตอนเลย มันง่ายมากนะครับ ในแอป AI Life อ่ะจะมีฟีเจอร์หลายอย่างที่ผมชอบครับ อย่างแรกเลยคือเกม Turbo ครับ เราคุ้นชื่อเกม Turbo เนี่ยจากมือถือใช่ไหมครับ แต่ว่า router ตัวเนี้ยก็มีเกม Turbo เหมือนกัน ถ้าเราติดตั้งและเล่นเกมที่ router ตัวเนี้ยรู้จัก ซึ่งในฐานข้อมูลอ่ะจะมีอยู่ประมาณ 90 เกมครับ เขาก็จะทำการ Optimize ตัว Packet Data นั้นอ่ะให้มันมี latency ที่ต่ำลง สามารถเล่นได้อย่างต่อเนื่องมากขึ้น อาการ lag หรือว่าการ ping มันก็จะดีขึ้นนะครับ ถัดมาเลยคือสิ่งที่สำคัญมากๆกับคนที่อยู่ในชุมชนที่แออัดนะครับ ก็คือเขาจะทำการวิเคราะห์ช่องสัญญาณ แล้วก็เปลี่ยนช่องสัญญาณให้เอง ถ้าสัญญาณไหนช่องไหนที่มันแน่นมันเต็ม บ้านด้านข้างใช้เน็ตวิ่งช่องนี้ มันมองแล้วว่าเอ้ยตรงเนี้ยมันทำให้ช่องสัญญาณเต็มเน็ตช้า มันจะสวิตช์ย้ายช่องให้เองนะครับทำให้เน็ตของเราอ่ะมันลื่นไหลเร็วตลอดเวลา ส่วนเรื่องของ Security ความปลอดภัยนะครับ เรามี Firewall ให้ ก็เอาไว้กันพวก malware หรือว่าไวรัสนะ พูดภาษาง่ายๆนะครับ รวมไปถึง parental control หรือว่าเครื่องมือของผู้ปกครอง เวลาใช้งานมันง่ายมากครับ คือเราสามารถ add ไปเลยว่า device เครื่องไหนคืออุปกรณ์ของลูกเรา แล้วก็ตั้งค่าได้เลยว่าให้เขาเข้าเน็ตได้เป็นเวลาตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง เว็บไหนบ้างที่เขาไม่สามารถเข้าได้นะครับ สามารถตั้งได้ที่โหมดนี้ และที่ผมชอบอีกอันหนึ่งคือว่าตัว Guest Wi-Fi เราสามารถสร้างเน็ตแยกมาอีกวงหนึ่งให้แขกผู้มาเยือนได้ ซึ่งเราสามารถ limit speed ได้ด้วย ตัว router เนี่ยทั้งตัว Master แล้วก็ตัว Extender เนี่ยเราสามารถแตะข้างบนเพื่อปรับเปลี่ยนระดับไฟได้นะครับ เราสามารถปิดไปเลยก็ได้ หรือว่าเราจะปรับเปลี่ยนในแอปก็ได้ และผมเชื่อว่าอาจจะมีบางคนสงสัยเหมือนผม เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเคยทำคลิปที่เป็นตัว X1 Pro ไปใช่ไหมเป็น gen ก่อนหน้านี้ บางคนอาจจะสงสัยว่ามันเอามาใช้ด้วยกันได้ไหม ผม test แล้วนะครับ ใช้ด้วยกันได้ ราคาเริ่มต้นนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 4,000 กว่าบาทนะครับ ซึ่งเขามีขายหลายแพ็คครับ ก็คือเป็นตัว Master อย่างเดียว หรือ Master บวกกับตัว Extender นะ หรือว่าจะเป็น Master 3 ตัวเลยก็ได้นะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือ Huawei WiFi Mesh X3 Pro ที่เป็น Wi-Fi 7 แล้วก็ยัดเทคโนโลยีที่ใหม่ล่าสุดที่จับต้องได้ในราคาที่เอื้อมถึงง่าย และก็สวยมากๆด้วยนะครับ ผมติดตะกร้าไว้ให้แล้ว ถ้าสนใจก็ลองกดไปดูได้นะครับ ถ้าเกิดจะซื้อก็อย่าลืมกดซื้อผ่านตะกร้าของเรานะ ถือว่าเป็นการอุดหนุนและสนับสนุนเราด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า